สวัสดีครับ อาจารย์ดรธนาธิป ฮาดเนาลีนะครับ
ครับผม
จากภาควิชาศาสนา และปรัชญามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับ
วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ได้รับเชิญเป็น วิทยากร ในการจัดการสารเสวนาทางศาสนา เรื่องสัจจะการออมในมุมมองของพระพุทธศาสนาเถรวาทและศาสนานิกายโรมันคาทอลิก ซึ่งวันนี้มีบรรยากาศที่อบอุ่นได้รับการต้อนรับอย่างดีจาก
ครับผม
โรงเรียน
วัฒนานุศาสตร์
วัฒนานุศาสตร์นะครับ
ครับผม
โดยผู้อำนวยการโรงเรียนและก็คุณพ่อดรลือชัยจันโป
ครับ
สาระสำคัญของการสนทนาในวันนี้ก็คือ พูดถึงวิธีการออมในมุมมองของแต่ละศาสนา คือศาสนานิกายโรมันคาทอลิก และก็
ครับผม
นิกายพุทธศาสนาเถรวาท ซึ่งได้เห็นมุมมองและก็สาระสำคัญที่มีความเหมือนในแง่ของการบริหารและการจัดการ
ครับ
รวมไปถึงความแตกต่างในวิธีการของของทั้งสองศาสนาด้วย นะครับซึ่งรายละเอียดนั้น
ครับผม
ในวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าได้เปิดมุมมองที่กว้างขึ้น และก็ทำให้เข้าใจหลักการทางนิกายโรมันคาทอลิก
ครับผม
และก็เข้าใจเกี่ยวกับมุมมองของพุทธศาสนาเถรวาทเป็นอย่างมากในการออม
ครับผม
โดยเฉพาะในพุทธศาสนาเถรวาทนั้นพูดถึงอุอะกะสะ คือการรักษาทรัพย์
อืม
การหาทรัพย์ การใช้ทรัพย์ที่เกิดประโยชน์และรวมไปถึง
ครับผม
การเอาทรัพย์นั้นไปต่อยอดเหล่านี้เป็นต้น
อ่า ครับผม
นะครับ และก็
ครับแล้วก็การจัดงานนะครับปลาบปลื้มปิติ
ในศาสนาคริสต์นั้นก็คือมีการ
เป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นนิมิตใหม่ที่ดี
รวบ
ในการจัดงานนี้ก็คิดว่าจะมีครั้งต่อๆไป
ใช้คำว่าอะไรดีการรวบรวมเงินเพื่อที่จะทำประโยชน์ต่อ
อ่าครับผม
เหล่านี้เป็นต้น
มหาวิทยาลัยก็
นะครับอันนี้
ครับ
จะขอ
ก็เป็นสาระสำคัญหลักในวันนี้คร่าวๆนะครับ
กราบเรียนเชิญ พ่อ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับผม
บาทหลวง ลือชัยกันโต
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับสวัสดี
ได้ไป
ขอบคุณครับ
ครับ
เดินหมาย